สรุปอัปเดตกิจกรรมครบรอบ หนึ่งร้อย วันนะครับในสัปดาห์ที่ หนึ่ง ว่ามีอะไรบ้าง และคุณควรจะต้องทำอะไรบ้างนะครับ ประกอบไปด้วย ในสัปดาห์ที่หนึ่งนะครับจะมีกิจกรรมทั้งหมดด้วยกัน สาม กิจกรรมอันแรกจะเป็น login นะครับ เจ็ด วันคำเชิญของเคเมนครั้งที่หนึ่งนะครับโดยในวันที่ หนึ่ง จะได้เป็นตาการรอคอยนะครับหนึ่งร้อย วัน เป็นยักษ์สมุทรนะครับก็คือใส่หนึ่งอันนะ จะได้ damage พื้นฐานหรือพลังโจมตีแหละ สอง วันที่ สอง จะเป็นโมริออน ห้า อันนะครับพาไพรัสในวันที่ สาม สาม อันโมริออนอีก ห้า อันในวันที่ สี่พาไพรัสสามอันในวันที่ ห้า แล้วก็ตัวที่เป็นกล่องเลือกม้วนคัมภีร์นะครับไอ้ตัวนี้จะเป็นสำหรับ craft tier สอง แล้วก็วันสุดท้ายนะครับจะได้ตาแห่งการรอคอยร้อยวันอีกหนึ่งอันไปยัดสมุดก็จะได้ critical สองนะครับ ครบ เจ็ด วันคุณจะได้คุณจะได้ status นะครับ ภายใน ยี่สิบแปด วันเนี่ยก็คือโจมตี สอง แล้วก็ critical สอง นั่นเอง ถัดมาก็จะเป็นกิจกรรมคูณตัวที่เป็น quest นะครับที่ได้กล่องของป่าแห่งการฝึกฝนนะครับ โดยมีระยะเวลานะครับ หนึ่ง สัปดาห์พอดี เมื่อคุณรับ quest นะครับทั้งหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเลเวลสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เนี่ย คุณจะได้กล่องทั้งหมดคูณ สอง ซึ่งปัจจุบันเนี้ย Daily Quest ของป่าฝึกฝนนะครับถูกยุบรวมแล้วนะ จาก สาม quest เป็น หนึ่ง quest ก็จะเคลียร์ monster แค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวนะครับ ได้กล่องทันทีก็คือคูณ สาม ไปเลยเป็น สาม กล่อง แล้วก็ในกิจกรรมเนี้ยหนึ่งสัปดาห์นะครับจะคูณไปอีกเท่าตัว กลายเป็น หก กล่องนะครับทุกพื้นที่เลย นอกจากนั้นนะครับ Daily Quest ปัจจุบันนะ มันรวมมาหมดแล้วก็เป็นคูณ สาม นะครับ ทั้งปริมาณ EXP นะ แล้วก็ปริมาณเงินทองที่ได้รับด้วย ซึ่งจะบอกว่า Daily Quest เนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญมากๆนะครับ คุณจะสังเกตว่าพอมันรวมกันแล้วคูณสามมาเนี่ย EXP ที่คุณได้นะครับ ก็คือของผมเนี่ยได้อยู่ที่ ศูนย์จุดสองสามหนึ่งสี่ ประมาณนี้นะ ก็คือทำครบ สี่ quest นะครับ ได้ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เลยต่อวัน โดยนี้เป็น EXP นะครับที่เลเวล ห้าสิบสอง ซึ่งอย่างที่รู้กันว่า ห้าสิบสอง ไป ห้าสิบสาม ไป ห้าสิบสี่ แล้วก็ไป ห้าสิบห้า เนี่ยหลอด EXP มันค่อนข้างจะบวมมากๆ ในการบอทนอนต่อวันนะครับ ขนาดผมปล่อยบอทนอนในพื้นที่ของโทเนเทลหรือแบบมีม้าเนี่ยที่ EXP ค่อนข้างจะได้เยอะแล้วอะคืนนึงนะครับประมาณ หกถึงเจ็ด ชั่วโมงเนี่ยก็ได้ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำจึงพูดได้เลยว่า Daily Quest ของป่าแห่งการฝึกฝนนะครับคุณห้ามพลาดในการทำต่อวันโดยเด็ดขาดเพียงแต่ว่าในระดับเลเวลหกสิบเนี่ยอาจจะต้องมีคนแบกคุณนิดนึงนะแต่ถ้าเกิดทำครบต่อวันเนี่ยก็คืออย่างที่บอกได้ต่อวันประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว แล้วก็ทองค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็หนึ่งสัปดาห์นี้ก็จะได้กล่องไปเปิดหาวัตถุดิบพื้นฐานนะครับแล้วก็กิจกรรมสุดท้ายในสัปดาห์นี้นะครับจะเป็นกิจกรรมไฟศักดิ์สิทธิ์หนึ่งร้อยวันไอเทมตัวนี้นะครับจะมี drop ในพื้นที่ ตั้งแต่เลเวลสามสิบหกนะครับในพื้นที่ทั่วไปทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นบาสเตียม เซราโน อาวิเลียส แล้วก็โทเนเทล และ monster เลเวลสี่สิบ ขึ้นไปนะครับในพื้นที่คิวเดบาร์หรือที่รู้จักกันในนามของสมรภูมิ โดยจุดแรกนะครับที่มี monster เลเวลสามสิบหก ขึ้นไปก็คือพื้นที่ของเซราโนนะ แล้วก็ไล่ขึ้นไปทุกตัวนะครับที่มากกว่า สามสิบหก พื้นที่บาสเตียมนะครับจะสตาร์ทที่ สี่สิบห้า นะ ดูไอเทมที่มัน drop นะครับมันจะบอกอยู่นะกิจกรรมไฟศักดิ์สิทธิ์หนึ่งร้อยวัน แต่ถ้าเกิดย้อนไปเป็น สามสิบสี่ นะครับจะไม่มี drop นะ ก็เช่นกันนะครับทั้งหมดเลยนะที่มากกว่า สามสิบหก พื้นที่อาร์วิเลียสนะครับตั้งแต่เลเวลห้าสิบเอ็ด ขึ้นไป และสุดท้ายนะครับพื้นที่โทเนเทลทั้งหมดนะเพราะว่า ห้าสิบ สตาร์ทนะครับก็คือมากกว่า สามสิบหก อยู่แล้ว อย่างไรก็ตามนะครับการ drop เนี่ยมันขึ้นอยู่กับจำนวนการฆ่าเพราะฉะนั้นเลเวลยิ่งน้อยก็ยิ่งดีแต่ว่านั่นแหละคุณจะต้องไปแย่งพื้นที่กับพวก bot นะครับค่อนข้างจะเยอะ สำหรับผมนะก็จะแนะนำเป็นพื้นที่ที่คุณล่า bot นอนปกติดีกว่านะครับก็คือมันจะได้ทั้งพวก อี เอ็กซ์ พี นะครับของ drop อื่นๆด้วยนอกไปจากไอตัวกิจกรรมไฟศักดิ์สิทธิ์ กิจกรรมไฟศักดิ์สิทธิ์นะครับก็จะเป็นเช่นเดียวกับจอกศักดิ์สิทธิ์นะครับเหมือนกันทุกประการเลยก็คือใช้ ห้า ชิ้นเซโลห้าสิบอันในการสร้างนะครับก็คือสายวินัยจะเป็นหมวก และยังได้แต้มความชำนาญด้วยนะครับบวกห้าสิบ พุ่งทะยานจะเป็นเกราะ ปราดเปรื่องจะเป็นกางเกงหรือว่าสนับแข้งและลูกเรือนะครับจะเป็นรองเท้าหรือว่าบูทนั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่าในส่วนอื่นที่ไม่ใช่สายของคุณนะครับคุณจะต้องใช้ในการลงทะเบียนเพื่อสร้างนะ และในช่วงแรกๆนะครับผมขอแนะนำให้รู้จักกับศูนย์คำขอนะครับโหมดการสร้าง แล้วก็เลือกไปที่กิจกรรมนะครับ จากนั้นนะครับในแต่ละวันนะครับคุณจะสามารถ ตัวนี้นะคำขอก็คือ refresh ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะมีคำสั่งมาให้คุณสร้างนะครับคุณก็จะสามารถเอาความชำนาญของคุณนะครับไปแลกมาเป็นเพชรได้ โดยต่อวันนะครับจะจำกัดอยู่ที่ไอเทมกิจกรรมเนี่ยก็คือสร้างได้วันละสิบครั้งแต่ว่า max สุดก็คือสิบห้าก็จะเหลืออีกพื้นที่อีกห้านะครับสำหรับการรับจ้างสร้างส่วนอื่นๆแบบนี้นะครับมีคนจ้างมาก็กดซะส่วนใหญ่ก็จะเป็นสิบเพชรนะครับคุณก็จะหารายได้ฟรีๆนะครับต่อวัน สิบครั้งก็ได้แล้วนะครับร้อยเพชรแบบฟรีๆเลย แบบนี้นะครับไล่ไปเรื่อยๆเป็นวิธีการหาเพชรง่ายๆนะครับต่อวันแล้วก็ refresh ใหม่ โดยไอเทมที่สร้างได้นะครับจากตัวไฟศักดิ์สิทธิ์ก็จะเหมือนกับจอกศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเช่นกันนะก็คือแบบบวกศูนย์บวกหนึ่งนะครับทั้งสี่ชนิดรวมแปดชิ้นเนี่ยได้ อี เอ็กซ์ พี สิบ แล้วก็แบบบวกหนึ่งกับบวกสองนะครับได้ทองสิบ ตัวบวกสองกับบวกสามนะครับได้ฟื้นฟู เอ็ม พี ฟื้นฟู เอช พี แล้วก็แยกตามส่วนนะครับหัวบวกศูนย์บวกหนึ่งบวกสองบวกสามนะครับสี่อันได้ป้องกันสองลด damage หนึ่งแล้วก็บวกสี่กับบวกห้าเพิ่มขึ้นมาเป็นหกชิ้นได้แม่นยำสอง damage พื้นฐานหนึ่งซึ่งคุณสังเกตนะมันจะเหมือนกับจอกศักดิ์สิทธิ์แบบเป๊ะๆเลยนะเนี่ยก็คือข้างบนเป็นไฟศักดิ์สิทธิ์ข้างล่างเป็นตัวจอกศักดิ์สิทธิ์นะครับซึ่งผมยัดไปแค่สี่ส่วนเพราะว่าบวกสี่กับบวกห้ามันติดยากมากๆเนี่ยตาแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และ status ของตัวจอกศักดิ์สิทธิ์นะครับกำลังจะหมดนะครับจริงๆเขาขยายมาประมาณหนึ่งวันมั้งก็คือเนี่ยเหลือเจ็ดชั่วโมงนะครับจะหมดในเวลาห้าทุ่มของวันนี้ นั่นทำให้นะครับตัวที่เป็นไฟศักดิ์สิทธิ์นะราคาในวันแรกมันจะไม่ค่อยพุ่งสูงมากนะครับตอนนี้จะลงมาเกือบจะสิบเพชรอยู่แล้ว เหตุผลสำคัญเพราะว่าคนส่วนใหญ่นะครับตอนนี้ status จะไม่ได้หายไงไม่ว่าจะเป็นป้องกันลด damage ความแม่นยำแล้วก็ damage พื้นฐานแต่ว่าพอข้ามห้าทุ่มไปเมื่อไหร่นะครับผมคิดว่ามีโอกาสที่เจ้าไฟศักดิ์สิทธิ์จะขึ้นอีกรอบ แล้วก็ status จะมีสี่ส่วนเหมือนกันกับจอกศักดิ์สิทธิ์นะครับก็คือหัวตัวกางเกงแล้วก็รองเท้านะครับถ้าเกิดใส่แบบสายฟรีสายเติมน้อยที่แบบบวกไม่ได้เยอะก็สักอย่างละสี่ส่วนก็ได้ป้องกันทั้งหมดแปดแล้วก็ลด damage สี่นะครับซึ่งจะมาชดเชยในส่วนของจอกศักดิ์สิทธิ์ที่หายไป แต่สำหรับสายที่มีงบหน่อยนะครับก็สามารถบวกสี่บวกห้าขึ้นไปเพื่อเอาแม่นยำเพิ่มนะครับอีกแปดแล้วก็ damage พื้นฐานสี่ได้ ฉะนั้นนะครับสิ่งที่ผมจะแนะนำให้ทำภายในสัปดาห์แรกเนี่ยหรือก็คือประมาณช่วง สองถึงสาม วันแรกก็คือให้คุณฟาร์มนะ monster สามสิบหก ในพื้นที่ทั่วไป แล้วก็ในสมรภูมินะครับ สมรภูมิก็คือได้หมดนะครับ สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ ซึ่งผมไป test มาแล้วในช่วงเช้าเนี่ยว่าการฟาร์มในสมรภูมินะครับจะ drop ตัวที่เป็น ไฟศักดิ์สิทธิ์ได้ง่ายกว่าพื้นที่ข้างนอกนะครับ ก็คือผมฟาร์มไปประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงเนี่ยได้ไฟศักดิ์สิทธิ์มาประมาณ ห้าถึงหก อันเลย แต่ว่าพื้นที่ข้างนอกอ่ะผมฟาร์มไปประมาณ สอง ชั่วโมงนะได้มาอันเดียว จริงๆสุดท้ายแล้วมันขึ้นอยู่กับดวงแต่ผมมองว่ายังไงสมรภูมินะครับมันก็ได้ประโยชน์ค่อนข้างเยอะกว่าถ้าเกิดคุณฟาร์มไหวนะ ในช่วงแรกนะครับให้คุณทำการขายให้หมดนะโดยไม่ต้องเก็บไว้ ยิ่งสายฟรีสายเติมน้อยนะครับถึงแม้ status จะหายไปบ้าง ป้องกัน แปด ลด damage สี่เนี่ยไม่ได้สำคัญขนาดนั้นนะครับก็คือคุณอาจจะแค่ต้องลดพื้นที่ในการฟาร์มบอทนอนมาแป๊บหนึ่งแต่ว่าสุดท้ายแล้วนะครับพอราคาตัวเนี้ยประมาณ สี่ถึงห้า วันมันจะ drop ลงมาเหลือประมาณ ถ้าผมจำไม่ผิดก็จะอยู่ในช่วง หนึ่งถึงสอง เพชรนะครับค่อยไปซื้อคืน แล้วก็มาทำบวกในช่วงนั้นก็ได้นะครับ ส่วนใบบวกก่อนนะครับผมแนะนำให้ซื้อนะครับในร้าน หนึ่งหมื่นห้าพัน ทองเนี่ยวันละสิบครั้งนะครับสะสมไปเรื่อยๆดีกว่า เพราะว่าการไปซื้อใบบวกด้วยเพชรนะครับถือว่าไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่ หรือแม้กระทั่งการจ้างวานสร้างในส่วนของใบบวกเนี่ยก็เสียทั้งค่าหินจันทราแล้วก็ทอง หมื่น ซึ่งสุดท้ายแล้วเอา หมื่นห้าพัน ไปซื้อใบตรงๆอ่ะผมว่าน่าจะคุ้มกว่าอยู่ดีนะครับ จะบอกว่าใบบวกก่อนนะครับไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้นนะคราวก่อนผมใช้ประมาณ สี่สิบ ใบนะครับก็ บวกสี่นะครับได้ครบทั้งสี่ส่วนแล้ว แต่ถ้าใครต้องการบวกมากกว่านั้นนะครับเป็นบวกสี่กับบวกห้าเพื่อไปเอาแม่นยำกับ damage พื้นฐานอันนี้ก็ลองชั่งน้ำหนักกันดูนะครับว่าต้องใช้เท่าไหร่ นอกจากนั้นนะครับตัวที่ไฟศักดิ์สิทธิ์ที่เหลือๆนะตอนที่ราคามันลงแบบต่ำมากๆแล้วเหลือหนึ่งเพชรสองเพชรอะไรอย่างเงี้ยคุณก็สามารถเอามา craft ตัวที่เป็นยาสกัดชัยชนะนะครับยาเพิ่มแม่นยำกับป้องกันเพิ่มเติมได้ ตัวที่เป็นสินค้าใหม่นะครับอันบนตรงนี้นะ ที่มันจะเป็น step นะครับก็คือมันจะมีให้ซื้อได้ด้วยร้อยทองนะครับต่อหนึ่งสัปดาห์เนี่ยมันจะได้เป็นเหรียญตัวนี้นะครับเหรียญตียเซร้อยวันได้มาสองอันนะครับแล้วก็ยา เอ็กซ์ พี ตัวนี้นะครับมันจะเป็นอุปกรณ์สำหรับการสร้างซึ่งสร้างของต่างๆได้ตามนี้หรือมาดูตรงการสร้างทั่วไปนะครับแล้วก็ไปตรงที่กิจกรรม เหรียญตียเซร้อยวันนะครับ ก็จะมีของต่างๆพวกอัดฉีดนะครับพลังเวท ทั้งสามสี กล่องเลือกยาสกัดนะครับอ่ะแล้วก็ตัวนี้นะครับมันจะเป็นของยัดสมุดนะแต่จะบอกว่าสายฟรีสายเติมน้อยนะครับไม่สามารถสร้างมันได้นะก็คือใช้ทั้งหมดสี่อันนะครับสองอันเพิ่มแม่นสี่อันเพิ่มป้องกันสาม เนื่องจากว่ามันใช้ไอเทมตัวเหรียญนี้นะครับทั้งหมดห้าอัน ในสัปดาห์แรกจะสามารถซื้อได้นะครับฟรีๆสองอัน แต่นอกเหนือจากนั้นสายฟรีสายเติมน้อยจะไม่สามารถหาจากที่ไหนได้นะตัวนี้มันเป็นซื้อได้ต่อสัปดาห์แล้วก็หมดเขตคือสิบแปดก็คือภายในสัปดาห์หน้านะครับอัปเดตสัปดาห์หน้า เพียงแต่ว่าระยะเวลาเหรียญนะมันรวมทั้งหมด สิบสี่ วันนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะมีไอ้ตัวเนี้ยมาต่ออายุให้อีกสัปดาห์หนึ่งไหม ถ้าต่ออายุ สอง สัปดาห์ สายฟรีสายเติมน้อยจะสามารถเก็บได้ทั้งหมด สี่ เหรียญนะครับ ในขณะที่สายเติมเงินนะครับจะมีให้ในแพ็กเกจนะ ไม่ว่าจะเป็น สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับได้ สิบ เหรียญ ตัว หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ได้ ห้า เหรียญ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับได้ สาม เหรียญ แล้วก็ หกร้อยเก้าสิบเก้า นะครับได้อีก หนึ่ง เหรียญ นั่นเท่ากับว่าสายฟรีสายเติมน้อยนะครับเต็มที่อ่ะถ้าเกิดมันอยู่ในการคาดการณ์ที่ผมบอกนะ มันจะได้แค่ สี่ เหรียญยังไงก็ craft เจ้าตัวนี้ไม่ได้นะครับ ลงสมุดไม่ได้แน่นอน ตัวกาชาก็ไม่ได้นะครับใช้ ยี่สิบ อัน ตัวการันตีพาหนะฟ้าแล้วก็การันตีอาวุธฟ้าก็ไม่ได้นะครับใช้ สิบ อัน อื่นๆก็จะเป็นกล่องวัสดุนะครับต่างๆพวกนี้นะก็ไม่ได้สักอันนะครับ ตาเล็กก็ไม่ได้ใช้ หก อัน กล่องเสริมพลังเจิดจ้านะครับใช้สี่อันก็จริงแต่ผมว่าก็ไม่คุ้มอยู่ดีนะ ไม่ว่าจะเป็นกล่องประดิษฐ์หรือกล่องใบบวก ไอ้ตัวนี้ยิ่งไม่น่าทำใหญ่เลยนะครับ หนังสือความชำนาญอาวุธก็ไม่คุ้มนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับสำหรับสายฟรีสายเติมน้อยที่ถ้าเกิดสามารถเก็บเจ้าเหรียญนี้ได้นะ ตั้งแต่เนี่ยสองเหรียญในสัปดาห์แรกแล้วก็ถ้าเกิดสัปดาห์ต่อไปมันมีอีกก็เป็นสี่เหรียญผมแนะนำให้แลกตัวที่เป็นอัดฉีดพลังเวทนะครับระดับสีม่วง เพราะว่ามัน craft ได้สิบอันนะครับ สุดท้ายจะเป็นการเตรียมการนะครับสำหรับกิจกรรมในสัปดาห์ที่สองก็คือให้คุณนะครับทำการผสมนะให้ระดับสูงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ก็คือไม่ว่าจะเป็นสำหรับสายฟรีสายเติมน้อยน่าจะไปที่สีม่วงล้มเหลวได้นะครับ หนึ่งถึงสอง ครั้งแบบผมเนี่ยสัตว์พาหนะนะครับล้มเหลวก็คือจากการผสมสีฟ้านะครับทั้งหมดสี่อันเนี่ยล้มเหลวครั้งหนึ่ง ส่วนผสมสีทองล้มเหลวกับผสมสีแดงล้มเหลวเนี่ยน่าจะเป็นของระดับสุลต่านหรือสายเติมหนักนะครับ เช่นเดียวกันกับอาวุธนะครับพยายามผสมล้มเหลวให้ได้ก่อนสักหนึ่งครั้งนะแต่ว่าของผมอ่ะมีซ้ำฟ้าไม่พอนะก็เลยยังไม่มีล้มเหลวสีม่วงเลย และสำหรับสายเติมหนักสุลต่านก็พยายามผสมล้มเหลวสีทองกับสีแดง เนื่องจากว่ากิจกรรมในสัปดาห์ที่สองนะครับมันจะมีเงื่อนไขว่าตั้งแต่เกมเปิด สิบสอง มีนานะครับจนถึงก่อนอัปเดต สิบแปด มิถุนาถ้าเกิดคุณมีประวัติการล้มเหลวนะครับแค่หนึ่งครั้งนะไม่ว่าจะเป็นสีอะไร มันจะมีคูปองของคีเมนนะครับที่จะเป็นการล็อกอินนะครับในสัปดาห์ที่สองเนี่ยก็คือ เจ็ด วัน แล้วก็ สิบสี่ วันนะครับ ได้คูปองสำหรับการการันตีนะครับผสมอีกครั้งถ้ามีประวัติการล้มเหลว ตัวอย่างเช่นผมมีประวัติการล้มเหลวของสีม่วง epic นะครับ ผมก็สามารถเอาคูปองนะครับคีเมนของสัตว์พาหนะเนี่ยมากดปุ๊บ มันจะอยู่ในสภาพที่เหมือนกับเราผสมนะครับ สีฟ้าสีอันเพื่อขึ้นสีม่วงทันทีนะครับ แต่ไม่ได้การันตีนะ มันจะเป็นแค่การผสมอีกครั้งโดยไม่จำเป็นต้องใช้วัตถุดิบซ้ำนั่นเองนะครับ ก็เหมือนเป็นไอเทมปลอบใจนะครับ ให้คุณสามารถสุ่มซ้ำได้อีกครั้งก็ไปลุ้นกันสำหรับสัปดาห์หน้า แต่ต้องมีประวัติการล้มเหลวนะ ส่วนกรณีที่ไม่มีประวัติล้มเหลวเลยนะครับ ทั้งสามสีไม่ว่าจะเป็นม่วงทองแดงแบบนี้ไอตัวที่เป็นคูปองคีเมนนะครับ จะสามารถเอาไป craft เพื่อการันตีสีฟ้าได้หนึ่งชิ้น ทั้งหมดสำหรับรายละเอียดของกิจกรรมร้อยวันสัปดาห์ที่หนึ่งที่ต้องทำอะไรบ้างก็ประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมค่อยสรุปของสัปดาห์ที่สองให้ดูกันต่อสำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ